สวัสดีครับ พบกับ ชาแนล เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมและเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ สามารถช่วยกันง่ายๆครับ ได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน คอมเมนต์ หรือส่ง super thanks เข้ามานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ครับ ขอบคุณนะครับผม มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกในคลิปนี้นะครับ เว็บไซต์ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม นะครับ สื่อทางการของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ออกมารายงานว่าเบนโดกนะครับ นักเตะดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะฟุตบอลอาชีพกับทีมลิเวอร์พูลแล้วเรียบร้อยนะครับ อาทิตย์ก่อนนะครับ ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำของเบนโดกเป็นอย่างมากนะครับ นอกจากเขาจะได้ฉลองวันเกิดครบรอบ สิบเจ็ด ปีเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ เขาย้าย เขายังได้ลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่เป็นเกมแรกนะครับ ในรายการคาราบาวครับ ที่แข่งขันกับทีมดาร์บี้เคาน์ตี้ อีกทั้งยังได้เป็นตัวสำรองในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับทีมเซาท์แฮมป์ตันในรายการพรีเมียร์ลีกอีกด้วยนะครับ เบนโดกนะครับ ย้ายจากทีมเซลติกมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันนะครับเขาติดทีมชาติสกอตแลนด์รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี เขาถือเป็นกำลังหลักของทีมลิเวอร์พูลชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีของมาร์คบิลวิลกินสัน และถูกเรียกติดทีมลิเวอร์พูลชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีของแบร์รี่ลูเตสนะครับ นอกจากนั้นแล้วเบนโดกนะครับยังได้ลงเล่นในรายการพรีเมียร์ลีกสอง และปาป้าจอห์นโทฟี่นะครับ รวมทั้งยูฟ่ายูธลีกอีกด้วยครับ ปัจจุบันนะครับเขายิงให้ทีมลิเวอร์พูลชุดเล็กไปแล้ว สี่ ประตู และทำไป สี่ แอสซิสต์ครับ โดยทีมสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลนะครับนั้นมองว่าเบนโดกเป็นนักเตะในตำแหน่งปีกขวาที่สามารถทำประตูได้นะครับ และมีจุดเด่นที่ความเร็วและความสามารถในการเลี้ยงบอลครับ พวกเราชาวลิเวอร์พูลนะครับก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าหนูรายนี้จะแจ้งเกิดในทีมลิเวอร์พูลได้หรือไม่นะครับ ก็เอาใจช่วยกันต่อไปครับ ประเด็นต่อมานะครับ Twitter Anfield Watch นะครับ Twitter ที่รายงานข่าวของทีมลิเวอร์พูลซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า เก้าแสน เอ้ย เก้าแสน คนเลยทีเดียวนะครับ ได้ออกมารายงานข้อมูลจาก ลิเวอร์พูล Echo ว่า FIFA นะครับ เตรียมมอบเงินชดเชยให้กับทีมลิเวอร์พูลหลังปล่อยนักเตะชุดปัจจุบันนะครับ และอดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่ลงเล่นให้ทีมในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกที่ประเทศที่ประเทศกาตาร์ในเดือนนี้นะครับ โดยคาดการณ์กันว่านะครับลิเวอร์พูลจะได้รับเงินชดเชยประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง สอง ล้านปอนด์นะครับ ขึ้นอยู่กับผลงานของนักเตะรายนั้นในฟุตบอลโลกครับ ประเด็นต่อมานะครับ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ อีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้ชาวลิเวอร์พูล ของนะครับพวกเรานะครับบางคนแอบมีความหวังขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็คือข่าวลือจากมิลเลอร์ที่รายงานออกมาว่ามูเกสอัมบานี มหาเศรษฐีชาวอินเดียนะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกในอันดับที่ แปด นะครับได้ติดต่อไปยังเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเพื่อขอซื้อทีมลิเวอร์พูลครับย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบ นะครับอัมบานีนะครับเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงว่าเขาได้ยื่นข้อเสนอไปยังทีมลิเวอร์พูลโดยเขาพร้อมนะครับที่จะจ่ายหนี้จำนวน สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ของทีมลิเวอร์พูลในตอนนั้นเพื่อแลกกับหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในสโมสรนะครับแต่กลับถูกคริสเตียนปัสโลอดีตกรรมการผู้จัดการของลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอไปครับ ล่าสุดนะครับ เอ บี พี News นะครับสื่อชื่อดังของอินเดียนะครับที่รายงานข่าวภาษาฮินดีซึ่งมีผู้ติดตามทาง Twitter กว่า สิบสาม ล้านคนนะครับและมีผู้ติดตามใน YouTube กว่า สามสิบสี่ ล้านคนก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลจากโฆษกของอัมบานีแล้วครับว่าข่าวอัมบานีจะยื่นข้อเสนอซื้อทีมลิเวอร์พูลจาก เอฟ เอส จี นั้นเป็นข่าวปลอมนะครับก็เป็นอันว่านะครับตัดตัวเลือกทิ้งไปอีกหนึ่งรายนะครับยืนยันแล้วนะครับว่ามูเกสอัมบานีเศรษฐีอันดับที่ แปด ของโลกไม่สนใจซื้อทีมลิเวอร์พูลครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับเมื่อวานนะครับคงไม่มีข่าวไหนอีกแล้วครับที่สร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลพรีเมียร์ลีกมากไปกว่าข่าวของโรนัลโด้นะครับที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษกับเพียร์สมอร์แกนนักข่าวคนดังของประเทศอังกฤษในรายการเพียร์สมอร์แกน Uncensored นะครับซึ่งระหว่างที่ผมทำคลิปนี้อยู่นะครับได้มีประเด็นใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับแต่ผมขอไม่พูดถึงนะครับคลิปสัมภาษณ์ที่ถูกเผยแพร่ออกมานั้นนะครับเป็นเพียงแค่คลิปตัวอย่างสั้นๆนะครับโดยโรนัลโด้นะครับได้มีการพูดพาดพิงถึงทีมลิเวอร์พูลพวกเราไว้สองเรื่องด้วยกันครับซึ่งสิ่งซึ่งสิ่งที่เขาพูดพาดพิงนั้นนะครับเป็นการพูดพาดพิงเพื่อยกย่องและแสดงความซึ้งใจที่มีต่อทีมลิเวอร์พูลครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับเดฟโอคอปนักข่าวสายหงส์ที่มีผู้ติดตามทาง Twitter กว่า สามแสน คนได้ออกมาเปิดเผยว่าโรนัลโด้นะครับได้ยกย่องทีมลิเวอร์พูลผ่านการให้สัมภาษณ์กับเพียร์สมอร์แกนว่าในมุมมองของเขานะครับตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่อยู่ในระดับที่ดีกว่าทีมต้นสังกัดของเขาครับ เรื่องที่สองนะครับโรนัลโด้นะครับนั้นรู้สึกซาบซึ้งใจกับแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากนะครับที่ลุกขึ้นปรบมือและร้องเพลง You Will Never Walk Alone ในนาทีที่เจ็ดของการแข่งขันนะครับเพื่อให้กำลังใจเขาหลังจากสูญเสียลูกแฝดเพศชายก่อนเกมแดงเดือดเมื่อซีซั่นก่อนครับ โดยเดฟโอคอปนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าโรนัลโดไม่คาดคิดมาก่อนว่าแฟนบอลทีมคู่แข่งจากทีมลิเวอร์พูลนะครับจะทำเช่นนั้นเพื่อให้กำลังใจ เขาครับ และทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นคำพูดของโรนัลโด้นะครับที่มาจากคลิปตัวอย่างล่าสุดของรายการที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษนะครับ รายการแบบเต็มๆนะครับจะออกอากาศในช่วงวันพุธและวันพฤหัสนี้ครับ ต้องมาดูกันอีกครั้งครับว่าเขานั้นจะพูดพาดพิงถึงลิเวอร์พูลของพวกเราอีกหรือไม่นะครับ ถ้ามีการพูดถึงนะครับ ผมก็จะนำข้อมูลนี้มาฝากแน่นอนครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมและเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับ และพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม